สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวผมโฟเดนนะฮะ เวอร์ชันนี้ค่อนข้างต่างจากเวอร์ชันก่อนแบบเยอะเหมือนกันนะผมเวลตัน 95 เหมือนกันนะผมเวอร์ชันนี้มาเรามาดูค่าพลังกันก่อนฮะโฟเดนนะครับผม มีทางเกมรุก 92 บอลทรวง 99 เลี้ยงบอล 97 แล้วมากับตัว 94 สองสั้น 87 เปิดบอล 88 นะฮะ จบสกอร์ 84 ความโค้ง 89 สปีด 90 สปีดต้น 97 ถือว่ากระชากได้อยู่นะ พลังงานยิง 90 balance 99 นะฮะ stamina 88 นะครับผมโฟเดนนะฮะ skill ก็จะมี cut behind turn นะผม ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะ เล่นบอลจังหวะเดียว แทงบอลทะลุช่อง เปิดบอลพุ่ง ส่งสั้นได้ดีขึ้นนะผม แล้วก็ไล่บอลได้ดีนะผม สไตล์การเล่นก็จะเป็นพวก playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผม ก็คอยเติมเกมตลอดเวลานะผมโฟเดนนะมานะมาเรามาเทียบค่าพลังครับผม ค่อนข้างต่างเยอะนะ มา ตัวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวก่อนหน้านี้นะฮะ ตัวฝั่งซ้ายคือตัวล่าสุดที่จะรีวิวกันนะ ดูความต่างทุกคน โอ้โห คือต่างเยอะ เยอะแบบเชี่ยคนละคนกันปะวะอะไรเงี้ย คือปกติมันจะต่างแค่2อย่าง3อย่าง แต่นี่มันทุกอย่างเลยนะผม คือต่างทุกอย่างฮะ โอ้โห ยกเว้น balance กับ stamina เท่าเดิม อย่างอื่นต่างหมดนะผม แม่งอย่างกับคนละคนนะโฟเดน นะเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะเน้นออกแบบ ไม่ค่อยรุกมาก ออกเน้นเกมรับ ออกเน้นส่งสั้นเปิดบอลซะมากกว่า ส่วนเวอร์ชันใหม่เนี่ย เพิ่มเกมรุกขึ้นมานะผมก็คือทำเกมรุกบวก6นะบอลโทนบวก3เลี้ยงบอลบวก3นะแต่พวกระวังกับตัวส่งสั้นเปิดบอลลดนะฮะ แล้วก็จบสกอร์บวกอีก6ครับผมนะความโค้งบวก5อย่างเงี้ย พวกเกมรับก็-1 -6 -6 อะไรอย่างเงี้ย เกมรับลดลงแต่เน้นเกมรุกมากกว่านะผม แล้วก็พลังงานยิงบวก3 สปีดบวก สปีดต้นบวกนะฮะ ถือว่าเน้นเกมรุกซะมากกว่าเวอร์ชันล่าสุดนะผมนะถือว่ารุกเต็มที่เลยนะผมโอเคมาประมาณนี้นะผมมาจับลงสนามครับผม Open Challenge นะ Open Challenge โฟเดนนะผมเวอร์ชันนี้เพิ่มเกมรุกนะผมเวอร์ชันเก่าเนี่ยแบบปกติก็คือเน้นเกมรับ เกมรุกก็ยังไม่เท่าไหร่แต่เกมเนี้ยรุกเต็มที่นะผมเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันบวก5บวก6เลยนะฮะโอเคมาโฟเดนนะผมโอเคผมมา
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
โฟเดน เกมแรกนะฮะ มา จะ เป็นยังไงครับผม นะโฟเดน
There is barely a cloud evident.
เน้นเกมรุกซะมากกว่านะผมว่านะ
The world and his wife have gone to great lengths to be here for
เวอร์ชันนี้เน้นเกมรุกดู จากค่าพลังนะ ฮะ เป็นตัวเติมเกมเลยนะครับ ผม
a match of great consequence and massive interest.
น่าจะขึ้นสูงเหมือนกัน
In these parts.
มีการเหล็กนะฮะ
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its.
โอ้ย โอ้ยเล่นยังไง ทีนี้ มาที่โฟเดนนะผม ไปฝั่งนู้นกันฮะ ปาเป้
Mbappe.
ฝากก่อน
Now it's Torres.
มาที่ปั๊บเป้แทงมาตอเรลูกน
Mbappe. Now surely.
ี้
Goes for goal.
ยิงโอ้โหมาหนึ่งครับผม
It's there!
นะฮะ จากตอเรสนะผมเป็นโฟ เดนเป็นตัวเชื่อมเกมตรงกลางนะฮะ
First blood drawn. Now, looking back at that, that's how you play on the counter.
แล้วก็ ยิงโอ้โหคมอยู่แล้วผมบูทลิเวอร์พูล
Quick and decisive,
ด้วยนะฮะตอเรสมา
ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ถือว่าได้อยู่นะเป็นตัวเชื่อมเกมนะผมโฟเดนนะฮะ
Deadlock broken. It's 1-0. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ปเป้ดักได้ครับ ผม
That's what he's paid to do.
มาที่โฟเดน ส่งสั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
ตอเรส ครับผม ฝั่งนี้ ก่อนโฟเดนวิ่ง ว่ะโฟเดน
Clearly is miffed, having made the run and not get picked out.
วิ่ง เรา เพื่อน ยังฮะ ตอเรสถึงว่ะ
Ball's come loose and the chase is on.
ถึงแต่โอ้โห ยังไง เจอราร์ดฮะ
Managed to get it away.
มาที่โฟเดน ฝากต่อเรส ลูกนี้ไม่ถึง มาที่โฟเดนนะ
Foden.
กระชากมาสวย ส่งมาดีงาม เจอราร์ดครับผม
Mbappe.
มาที่เน็ตเวทฮะ เหล็กเชี่ยยาโอ้โห อีหยังวะ เรียบร้อยผมหลุดไปแล้วนะฮะ โอเคผมนะเกมหลุดว่ะยูวินถือว่าชนะอยู่นะผมแต่แม่งแรงขึ้น6เองอะขึ้นโคตรน้อยนะผมโอเคไปต่อเกมที่2นะฮะไป โอเคผมมาเกมที่ 2นะผมเมื่อกี้หลุดนะฮะ
Well, we have the most perfect day for you.
เมื่อกี้เกมหลุดว่ะ แม่
A warm hello in every sense of the word.
กำลังจะ
The sun is out and football has
เข้ามือเลยนะผมมาเหมือน เล่นใหม่อะเกมเนี้ย นะผม
a special place on this most idyllic of days.
จับจุดใหม่ นะมา โฟเดนนะผมเปิดบอล ดีไหมก็
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ไม่เท่าไหร่ แต่นั้นเกมรุกซะมากกว่า นะผม เอากดไม่ติดว่ะโอ้โห
and it means so very, very much.
เป็นไรวะช่วง นี้กดไม่ติดบ่อยมาก เลยอะ
The scene could not be more beautiful.
นะ มาโฟเดนนะผม ตามมาที่ โดบัง
The pitch looks terrific.
โดโอ้โหไม่ใช่ โดสิตอเรสนะ
Players are ready to get started,
กดไม่ติดอะทุกคน
and we cannot wait for the contest to here ahead of
ไม่เป็นอะไรวะเดี๋ยวนะผม มาที่ตอเรสฮะ
such an important game.
ตอเรสฝากไป แล้วก็มาตอเรสแล้วก็ไทม์ที่โฟเดนเอาขึ้นสูงอย่างงี้ไม่ทัน
Got underway here pretty promptly.
โอ้โห
Well read, he sorted that out.
เอา โฟเดนลูกนี้ต้องปั่น วะ
Has a hit!
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหดวงอันนี้ ดวงช่วยด้วยนะผม
It's some of the best managers on paper, insisting on starting games as he means it away.
ดวงช่วยนะ ฮะ โอ้โห ขึ้นเกมสุดนะ
And we've just seen a very important opening.
มา ที่โฟเดนนะผม โฟเดน
It's ruffled a few feathers.
ฝากก่อน เน็ตเวทฮะ
Well dealt with.
มาที่ตอเรส ไปฝั่งนู้นเสื้อโฟเดน ฝากปอเป้แทมที่โฟเดน
Mbappe.
ไป คนเดียวลูกนี้ต้องยิงไกลมือเดียวครับผม
He's on his way. And the finish! It's broken loose.
มีโอกาสยิงเยอะเหมือนกันนะ โอกาสยิงเยอะนะโฟเดนเอาเรื่องอยู่นะ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเชื่อมเกมได้นะผมถามว่ายิงได้ไหมยิงก็ไม่ได้ดีมากนะ แต่ก็ต้องลองกระชากเข้าใน เอาลูกนี้โอ้โหคลิกกันอยู่ยังไม่ได้ฮะ มาที่เน็ตเวทนะผมฝากมาที่ตอเรสนะ
And here's Torres.
มาโฟเดน ปัปเป้ แทงสีหนุ่มโอ้โหกดติดยากเหลือเกินนะมาโฟเดนอีกครั้งเข้า
Mbappe.
ไหนยังได้ปั่น โอ้โหเนี่ยแต่ว่าขึ้นเกมดีนะได้ยิงหลายครั้งนะ
Pirlo.
แต่จังหวะมันยังไม่ได้นะครับผมโฟเดนนะ ฝากมา
It's a loose ball.
ฝากถึงไหมไม่ถึงแต่ก็ยังได้ต้อง
Just brushed off the ball there.
เนี่ย นิดเดียวจังหวะนิดเดียวนะ
Defence got the better of him this time.
โอเคผมจบครึ่งแรก ฮะอยู่ที่
To be the final action of the first half.
1-0 จากโฟเดนนะ ผม และยิงหนึ่งลูกดวงช่วยด้วย
Here we are on we go to half-time.
แหละลูกนั้นนะครับผม บอลมันกระดอนเข้าขา
They did indeed come in the first half.
พอดีแล้วก็ยิงนิ่มๆไปเลยนะฮะ
There has only been that one goal.
โอเค ถือว่าเชื่อมเกมดีครองเกมได้นะผมโฟเดนนะฮะ มา
Game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
รามอส เดลิกมาที่โฟเดน มาฝั่งนี้ก่อนนะผมลูกชอฮะ
And we're already back underway here.
มาที่เนตเวด ไฟ เกือบไม่ได้เหมือนกัน
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and let more players behind the ball instead of running beyond it.
นะมา ตอเรส มาที่เอ็มบัปเป้ ฝากโฟเดนลูกนี้ แทงให้ปัป เป้ไม่ได้ยิง โอ้โห
Could even try to spoil it from here, we'll see.
นะ มาที่ปัปเป้ครับผม ฝากโฟเดนกันนะ
Foden,
มา ลูกชอครับผม
and it's Shaw.
มาที่ปัปเป้ ปัปเป้มาโฟเดนแทงไม่สุดนะโอ้โหลื่นลื่น <laughs> ยังไง มันลื่นนะฮะ
Nedved. Batistuta.
เกือบจะได้อยู่แล้วได้แค่เกือบจริงๆ ฮะ
Nicely measured pass. Well, it's good stuff.
มาที่เนตเวดครับผม
This is better.
โฟเดนขอ แล้วมา
Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this.
ขอแล้วขอ แล้วต้องยกตอริสมา
It really is a question of
ทันทัน
needs must.
ทันโอ้โหไม่ทันว่ะนะ
Just has to be done.
มาที่โฟเดนนะผมฝากมาที่เอ็มบัปเป้ฮะ
Gerrard. Foden drives it forward,
ปัปเป้มาเมสซี่
and it's Messi.
เมสซี่เข้ากลางมาโฟเดนแทง ให้ตอ
Hardly anything between the sides.
เรส ยิง <coughs> ข้ามคานนะแม่โดนเบียด ตอนยิงนะผมแต่โฟเดนขึ้นเกมสูงกันนะ
Oh, that should have been two. Fernando Torres was totally aware of how that chance could have impacted on the game, and that should have gone in.
ผม ถือว่าได้ อยู่นะ ในแต่เกมนี้ผมกดส่งไม่ ติดว่ะกดติดมั่งไม่ ติดมั่งไม่รู้เป็นไรนะ มาที่โฟเดนนะผมมีคนวิ่งฝั่ง
That
นู้นแต่ส่งให้ปั๊ปเป้แล้วส่งให้ตอริสนะ
to that.
โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วแม่จะเชียร์ปั๊ปเป้แม่งมา ตอริสเฉยเลยถ้าปั๊ปเป้ไม่ล้ำนะเมื่อกี้
Offside that time.
แม่งไม่แม่นว่ะลูกศรยังมันยังพลาดส่งพลาด ดักสวย ลูกนี้โอ้โหอย่างนี้
Oh, give it away. He's away.
มาอย่างนี้อย่างนี้
Has a hit!
ไม่พลาดเลยครับผมอันนี้ขอพลาดเองนะอันนี้ขอพลาดเองนะผม นะอันนี้ขอพลาดเองถือว่าเป็นโบนัสแล้วกัน
And this is getting better and better.
มา
And as soon as they made that error in midfield, there will be 3 extra minutes.
แต่โฟเดน ก็สุดอยู่นะฮะ สวยครับผม มาฮะ มาที่ปัปเป้ เป้ยกมาตอเรส
Mbappe. It's Fernando Torres.
ฝากโฟเดนแล้วก็ชิงมาลูก นี้แล้วก็ไปครับผมโอ้โหปัปเป้เอาสิ
Now it's Torres. Mbappe.
More than happy to take the muscular approach.
เชื่อเสียดายนะ แม่ป๊อปเป้น่าจะเอาก่อนนะเมื่อกี้
That's that.
เฮ้ย
Decent win by a very competent performance.
นะผมจบที่ 2-0 นะผมนะเกมนี้ โฟเดนก็ถือว่าผ่านอยู่นะ
They were the better side,
เชื่อม เกมดีนะผมเป็นตัวสร้างสรรค์เกมขึ้นเกมตลอด
and the result reflects as much.
นะผม
How do you sum up what we've witnessed, Jim?
นะ โอเคได้ไป 7.5 นะครับผม
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ยิงไป 1 นะโฟเดน นะผมโอเค มาต่อ เกมที่ 3นะผมไปฮะ
For me,
โอเคผมมาต่อเกมที่
Oh, what a lovely, lovely day.
3นะผมสำหรับโฟเดนนะฮะถือว่าส่งเกมแรกถือว่าโอ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เคอยู่นะแต่เกมแรกไม่ จบว่ะแป๊บ เดียวเองนะผมมา เกม2 ก็ยิงได้นะเรามาดูเกมนี้ว่าจะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
work หรือเปล่านะ ผม แต่ก็เหนื่อยง่ายอยู่นะโฟ เดน
They've been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
ค่อนข้างจะเหนื่อยง่ายเหมือน กัน ต่อเรสนะผม ไปวิ่งแล้วอย่าเตะออกมา ค่อนข้างหลุดไหม
You should have seen them
ไม่หลุดแน่ๆแต่ลูกนี้
roads outside the ground in the hour or two leading up to the start of another 45 minutes.
มาที่โฟเดนฮะ ฝากเน็ตเวด เวดมาที่ เดวิด
At least there's always a plus side to a scoreless half.
ขึ้นหน้ามาก่อนนะ ผม
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
ปัดเข้าในมาโฟ เดน สู้เขาโอ้โหเบียด ไม่ชนะ เอาดักสวยครับผมต่อเรสถึงปัปเป้ขอยิงก่อนแล้วกันโอ้โหมาครับผมขอยิงก่อนแล้วกันนะเกมตึงอย่าง นี้ใคร
That has only enhanced his already huge reputation.
ยิงก่อนได้เปรียบนะ
They were obviously hoping for an early...
มาที่โฟเดนนะผม ไปฝั่งโน้นนะเดวิด
Davis.
แล้วก็กลับมาคืนแล้วก็
So, Jim, what are you thinking?
กดไม่ติดเหมือนเดิมมาครับผม
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view
นะ มัดเน็ตเวท แล้วก็กดไม่ ติดอีกแล้วโอ้โห มันเป็นอะไรวะ
of the time remaining. He might have a tough call to make now.
ต้องกดย้ำ2 ทีก่อนทุกคน นะ วันนี้มันเป็นไร วะมือไม่นิ่งเหรอ
Plays it out to the flank.
ไม่ต้องกดย้ำทั้ง2ที ดักสวยผมโฟเดนนะ ฝากแล้วก็ไปมา
Nedved. Nedved
ขอทีเดียวกดติดเลยนะ
drives it forward.
เจอราดนะผมเจอราด ฝากมีโฟเดนวิ่งปะเป้แม่งไม่ติดอีกแล้วนะโอ้
Mbappe.
โห
That's surely a foul free kick.
อยากทุบโทรศัพท์ทิ้งเหลือเกินแม่งกดไม่ติดอ่ะจะส่งแม่งไม่ได้ส่งแม่งเล่นยาก นะมันเป็นอะไรวะ นะไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่า มา ที่โฟเดนนะค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ
Foden.
คน
Nedved.
มาที่ตอเรสนะผม
Now it's Torres.
ฝากโฟเดนแล้วก็แทงมาลูก น
He's picked him out.
ี้โอ้โหมีวันวิสก้ามารองครับผม โอเคผม จบเกมที่ 3นะ
And that is that.
อยู่ที่ 1-1
Well, a game that had everything except a winner.
ถือว่าโฟเดนขึ้นเกมดีนะเกมรุกดีกว่าเดิมนะครับผมนะแต่เกมนี้ยังหาโอกาส
Really watchable and honest even.
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ
Your reflections then, Jim?
ผมแทงบอล
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
ทะลุช่อง ก็จริงแต่มันไม่หลุดอะ นะผมโฟเดนนะฮะโอ เค อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ได้ไป 5.5 ครับผมเกมนี้ไม่ค่อยเด่น จริงแต่
Well, that's the lot for now.
ถือว่าเกมขึ้นเกมดีนะขึ้นเกมดีได้บอลเยอะไหมเยอะนะผมแต่แทงบอลทะลุช่องทะลุนะแต่แม่งกล้องหลังเขามีตัวรองตลอดนะผมโอเคนะมาโฟเดนก็ถือว่าผ่านอยู่นะผมนะเวอร์ชันนี้เกมรุกดีกว่าเดิมนะฮะเป็นตัวเชื่อมเกมถือว่าได้อยู่นะผมโอเคนะประมาณนี้แล้วกันแต่เหนื่อยง่ายนะโฟเดนข้อเสียเลยคือเหนื่อยง่ายนะผมกองกลาง
Thanks to you, Jim. Goodbye.
stamina น้อยแล้วก็ขึ้นเกมเยอะแล้วแม่งก็เหนื่อยง่ายด้วยนะผมว่ามันขึ้นเกมเยอะได้เหลี่ยมเลยเหนื่อยง่ายนะเกมรุกดีขึ้นดีขึ้นทุกอย่างที่เป็นสายรุกนะผมโอเคประมาณนี้นะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.